มากินกันจ้าร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดโอ้ย ไฟมันลวกนิ้วเว้ยขนมจีนน้ำยาไข่ตาหวานขนมจีนไข่น้ำยาไข่ตาหวานกับตีนไก่นะจ๊ะมีลูกชิ้นปลาด้วยโอ้ย จะคนให้คุณผู้ชมดูไฟมันลวกมือไฟมันลวกมือค่ะไฟลวกมือ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะจ๊ะ มากินกันเลยจ้ามากินกันเลยจ้า เดือดฝุดฝุดเดือดฝุดฝุดเดือดฝุดฝุดนะจ๊ะนี่มีผักนะจ๊ะนี่เราก็เอาผักนี้ใส่เลยจ้ะ แม่ชอบกินผักนี้เยอะๆถั่วงอกนิดหน่อยนะจ๊ะกะหล่ำปีนิดหน่อยจ้า แล้วก็พริกป่นใส่ลงไปเลยจ้านี่ชอบกินเผ็ด ใส่ลงไปเลยจ้า อันนี้ก็พริกมะนาวนะจ๊ะ ไม่ใช่พริกน้ำปลาพริกน้ำปลาไม่ใช่พริกมะนาวนี่นี่นี่ นี่เอาพริกขี้หนูใส่แบบนี้เลยนะจ๊ะชอบเคี้ยวพริกจ้าแม่ชอบเคี้ยวพริกมากเลยจ้า มากินกันจ้ามากินกันจ้า เดี๋ยวจะตักน้ำยาใส่ละให้มันเดือดฝุดๆเดือดฝุดๆนะจ๊ะ ไฟมันลุกใส่มือ <laughs> นี่จ้า ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 จ้า อ่ะ ราดน้ำยาเลยค่ะ เปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์ เป็นตึกแถวหนึ่งคูหานั่งกินได้มากินได้เลยจ้า เดี๋ยวจะใส่ตีนไก่ลงไป น้ำยาตีนไก่น้ำยาตีนไก่ นี่จ้าราดให้ช่ำชมช่ำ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 ชิ้นปลาไม่เอาไม่ชอบกิน เนี่ยคุณผู้ชมใส่ตีนไก่ลงไป ใส่ตีนไก่ลงไปค่ะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ นี่ค่ะอุ้ย อุ้ยกระเด็นเลยเว้ยกระเด็นว้ายกระเด็นเต็มบ้านเลยค่ะ กระเด็นเต็มบ้านเลยค่ะ อุ้ย กระเด็นเต็มบ้านเลย เดี๋ยวค่อยเช็ดกินก่อน ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ กระเด็นเต็มบ้านเลยค่ะ มากินกันค่ะมากินกันค่ะ กินกันค่ะ กลัวไฟลวกหน้า ไม่กล้าก้มเลยก้มแล้วเดี๋ยวไฟมันลวกหน้า เอามาตรงนี้กลัวไฟมันลวกหน้ามากินตรงนี้ เดี๋ยวไฟแม่งลวกใส่หน้ากลัวมาก ไม่มีผักกาดดอง จริงๆต้องมีผักกาดดองนะคุณผู้ชม ไม่มีผักกาดดอง เดี๋ยวกินตรงนี้ นี่ให้คุณผู้ชมดูให้คุณผู้ชมดู ที่ร้านขายเองค่ะร้านของแม่เองเลยร้านแคนนาบิสแคนนาบิสไข่ตาหวาน แม่ครัวเขาเริ่มผักกาดดอง กินกับไข่ตาหวาน อร่อยมาก แม่ครัวคนนี้เก่งทำน้ำยาอร่อย ทำน้ำยาอร่อย ทำน้ำยาอร่อยมาก เนี่ยอร่อยมาก น้ำยาอร่อยมาก ให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวฝุดๆเลอะบ้านไปหมดแล้วเดี๋ยวค่อยเช็ด นี่เห็นไหมใส่ตีนไก่ลงไปไงคุณผู้ชม ใส่ตีนไก่ลงไปในน้ำยามันจะได้อร่อย นี่ ไฟลุกอะไรเห็นไหมคุณผู้ชม เมื่อกี้แม่โยนแรงไปหน่อยมันก็เลยอุ้ยควยหล่น อุ้ย ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ เว้ย โดนมือไง ไฟมันลุกใส่มือ อุ้ย อุ้ย นี่ มีอันนี้แก นี่ อร่อยมาก ถ้ามีผักกาดดองยิ่งอร่อยนะผักกาดดองเนี่ย อุ้ย นี่คุณผู้ชม เดี๋ยวมาไปล้างมือปั๊บ สะใจเลย แม่ครัวคนนี้เก่งทำอร่อย ทำอร่อยกว่าตากล้อง ทำอร่อยกว่า แม่ครัวคนที่มีลูกสาวอายุ16คนนั้นสู้คนนี้ไม่ได้คนนี้ทำอร่อย อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆกินกับไข่ตาหวานนะคุณผู้ชมนี่ไข่ตาหวาน มากินได้เลยร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิด เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น โอ้ยอร่อยมาก แม่ครัวเก่ง อร่อยมาก ยังเหลือไข่ตาหวานอีกฟองหนึ่ง เนี่ย เราไปกินตรงนู้นละ ไฟมันดับแล้วเมื่อกี้ไม่กล้ากินกลัวไฟมันลวกใส่หน้า ให้คุณผู้ชมดู นี่เห็นไหมคะ ยังเดือดฝุดๆเมื่อกี้ไฟมันลวกนิ้วมือแม่แม่ก็เลยไม่กล้าเลย ขนมจีนตีนไก่ เห็นตีนไก่ไหมคะคุณผู้ชม มากินได้มากินได้มากินได้ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 จ้ะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นโทรสั่งไปกินที่บ้านก็ได้นะจ๊ะ ค่ารถคิดตามระยะทางโทร 0816304622 แล้วไลน์มาสั่งก็ได้ @lina.gang เนี่ยชุดหนึ่งอย่างเงี้ย150 บาท150 บาท ชุดหนึ่งเนี่ย150 บาทจ้ะ นี่มีผักแบบนี้เลย เดี๋ยวจะเอา ผักไปไว้ทางนู้นเดี๋ยว จะมาดูตีนไก่ แม่ครัวคนนี้เก่งทำอร่อยทำอร่อยเก่งมาก ทำอร่อย จะทำอร่อยเลยแหละขนาดไม่มีผักกาดดองนะยังอร่อยเลย นี่เดี๋ยวดูตีนไก่ว่าเปื่อยหรือเปล่า ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ อร่อยมากอ่ะ <laughs> ตีนไก่เปื่อยเลยแหละ โอ้ยอร่อยมากขนมจีนน้ำยา คุณผู้ชมอร่อยมาก มีลูกชิ้นปลาเดี๋ยวลองกินดูว่าเป็นยังไง น้ำยาข้นอร่อยมาก เนื้อปลาล้วนๆเลย ลูกชิ้นปลาใช้ได้กรอบไม่เหม็นคาว ปกติไม่กินลูกชิ้นปลานะมันเหม็นคาว อันนี้เจ้านี้กรอบแบบไม่เหม็นคาว ใช้ได้เลย แม่ครัวเก่งมาก ทำอร่อยมากเลย อร่อยมากอร่อยมาก เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ร้านแคนนาบิด อร่อยอร่อย ผ่านเลย ทำอร่อยกว่าตะกล้องอีก ทำอร่อยกว่าตะกล้องทำอร่อยกว่า แม่ครัวที่มีลูกอายุ16นะ คนนั้นยังทำสู้อร่อยเจ้านี้ไม่ได้ ตีนไก่ อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยจริงๆ สะใจเลยแหละ อร่อยที่สุดในโลก แม่ครัวเก่ง เป็นขนมจีนน้ำยาที่อร่อยที่สุดในโลกมากินได้เลย ร้านกันนาบิด ทางเดินระหว่างใบหยก1ใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น เป็นตึกแถว1คูหานั่งกินได้ ไม่สะดวกมากินสั่งไปกินที่บ้านชุดละ150โทร 0816304622 หรือไลน์มาสั่งก็ได้ @lina.gang ไลน์ชื่อ Khaohod